เดี๋ยวจะรีวิวแบบโคตรจริงใจให้ดู เขาส่งมาท้าผมเว้ย ว่ามันจะสู้ AirPods ได้หรือเปล่า อยู่ต่อหน้าผมแล้วฮะ เขาบอกว่าตัวนี้คุ้มกว่า 9 เท่า จริงปะวะสมัยก่อนมันกากมากเลยนะ นี่มันเริ่มดราม่าแล้วนะ แต่เล่าให้ฟังต่อ นี่คือหูฟังหลักร้อยครับ ที่เขาบอกสเปคขั้นเทพโหดสุดในปี 2025 นี่คือ EvoBuds ทำไมต้องบอกราคาทีหลัง ตัวนี้ 999 EvoBuds 3 เนี่ย มันเป็น in-ear ครับ ถ้าจะ in-ear ก็ต้องเทียบกับ AirPods Pro นี่ฮะตัวนี้เลย ผมใส่เคส Arc Pulse ดีไซน์สวย เปิดมาเนี่ยดูดีใช้ได้เลยเนี่ยเวลาชาร์จอยู่ก็จะมีไฟติด เดี๋ยวขอฟังของ Apple ก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนดมเม็ดกาแฟฮะ เดี๋ยวดมเม็ดกาแฟให้หูก่อน โอเค เรารู้จักกันดี แต่ไอเนี้ยตัวใหม่ EvoBuds 3 นะครับ โอ้ สู้ไม่ได้เลย แต่ฟังก่อน โอ้ยัดลึกแล้วดีขึ้นว่ะ ยัดลึกๆได้ลูกชายด้วยเอ้ยไม่ ในกล่องก็มีนะครับ สาย Type A to Type C ก็มีแบบนี้มาให้ ที่ไม่ชอบครับ ของ EvoBuds 3 เวลาซื้อมามันต้องแกะสติกเกอร์ตรงชาร์จหอย less premium เข้าใจได้มันเพื่อป้องกันการ overcharge รีวิวสั้นๆ นะฮะ AirPods Pro ดีกว่าเยอะ ในเรื่องคุณภาพเสียง ในเรื่อง ANC แล้วก็ Pass Through Transparency เพราะราคามันตัวพรีเมียมเลยเป็นหมื่น แต่ตัวเนี้ยในราคา 999 เนี่ย ผมใส่ตอนแรกเนี่ยห่างหูนิดนึง ไม่ได้กดเข้าไปลึกเสียงมันดูไม่ดี พอยัดเข้าไปดีๆอะเซอร์ไพรส์มากเสียงมันดีขึ้นเยอะมาก ถ้า Apple ได้ 10 เต็มเรื่องเสียงเนี่ยนะครับ EvoBuds 3 ฟังเฉยๆผมให้มัน 7 พอรู้ราคาเนี่ยเอาความคุ้มค่ามาใส่คุณภาพเสียงผมให้ 9 iSUPER EvoBuds 3 ตัวเนี้ยมี ANC ที่บอกลบ 45 เดซิเบลตัดได้จริง Transparency Mode Pass Through เนี่ยทำได้ดีกว่าที่คิด สู้ไม่ได้แต่เป็นน้อง ๆ เลย อันเนี้ยใกล้เคียง Apple ที่สุด ANC เขามี5รูปแบบ มี Adaptive Noisy Commuting Indoor Anti Wind Noise Noisy Commuting Indoor ปรับได้ 3 ระดับเลย ตึงๆๆแล้วก็มี Anti Wind Noise ตัดลม ทั้งคู่เนี่ยมีไมค์6ตัว ตัดเสียงรบกวนบทสนทนา
ทดสอบเสียงจากหูฟัง iSUPER รุ่น EvoBuds 3 เสียงชัดไหมเอ่ย ได้ยินไหมคะ
บลูทูธ 5.4 บอกไปแล้ว อีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบน้อยกว่า Apple ก็คือว่ามันเป็นระบบสัมผัสต้อง tap tap ของ Apple มันจะกดแล้วแกลกแกลกซื้อ Apple ครับแพงกว่า 9 เท่า ถ้าใครมีงบถึงจัดเลยของ Apple ส่วนใหญ่ก็ดีทุกตัวแหละ แต่ตัวเนี้ยพอ 999 เนี่ย ผมก็ต้องมาแนะนำดูน่าเล่นไหมก็ถือว่าเสียงโอเคกว่าที่คิด แต่ที่น่าสนใจคือ game mode ครับ เล่นเกมเนี่ยตัดได้ 68 millisecond เปลืองแบตขึ้นแบตหมดเร็วขึ้นแน่นอน แต่ iSUPER มีนี่ครับ iSUPER Game Link มันเป็น wireless dongle นะครับ เป็น Game Link นะ ถ้าเล่นเกมกับคอมก็ใช้ตัวนี้จิ้ม แต่ถ้าคุณเล่นเกมกับโทรศัพท์ตูดเป็น USB-C นะ ก็นี่แหละฮะแยกล่างได้นี่ มันจะจิ้มไม่เข้า จิ้มแล้วหลุด ต้องเป็นเคสที่บางแหละ หรือเคสตูดบาง หรือเคสคว้านตูด แต่ถ้าเคสตูดหนาจะจิ้มไม่เข้า เพราะต้องถอดมาแล้วก็จิ้มแบบนี้ กิ้ง มันน่าจะทำให้ตัวยาวกว่านี้อีกนิดนึงอะตัวนี้ไม่แพงครับ 299 บาท ก็คือเป็น option เสริมครับสำหรับใครที่จริงจังกับ gaming มากๆ แล้วเสียงเป็นเรื่องสำคัญ ตัวนี้พอใส่เข้าไปเนี่ยจากตัว body มันเอง 68 millisecond ใช่ไหมใช้ dongle ตัวนี้เข้าไปมันทำ delay ได้ต่ำสุด 20 millisecond มันก็ดีกว่าเท่าถึง 2 เท่าเลย ภายนอกออกแบบอย่างไรก็ตาม แต่ภายในเนี่ยพอๆกันว่ะ เห็นเขาบอกออกแบบมาให้พวกหูคนเอเชีย ความอึดของแบต 6 ชั่วโมง ลืมชาร์จแบตหมดขึ้นมา มาชาร์จแบต 10 นาทีได้ชั่วโมงหนึ่ง อันหนึงที่ผมชอบนะ มันมี preset sound tone 7 แนวเสียง เขาก็จูนไว้ละ โดยผู้เชี่ยวชาญให้เสียงออกมาดีกว่าเดิมครับ คุณโชคดีมากนะ ที่อยู่ในยุคที่มีหูฟัง in ear 999 บาท ตัดเสียงได้แบบเป็นน้องๆ หูฟัง Apple ตัวละเป็นหมื่น ใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android ครับ แต่ตัวเนี้ยมีอีกตัวหนึ่งคือ ถ้าคนที่ไม่ชอบหูฟัง in ear ใช่ไหมมันคือ EvoBuds Air 3 ครับ Air 3 เนี่ยก็จะเป็น in ear ธรรมดาทั่วไป นี่แหละฮะ อยู่นี่ สีขาวสีดำนะ สวย โอ้แต่ตัวนี้สวยว่ะ เฮ้ย มันมีด้านกับเงาอะตัวเนี้ยพอไม่ใช่ in-ear เนี่ยมันเป็น earbud เฉยๆ ผมรู้สึกใส่สบายๆ เปิดเพลงเบลอก่อน ไอปีบอยและปีเกอร์ท่อนโปรดผม AirPods 4 ตัว ANC นะครับ ก็ประมาณ 6,000 ตัวเนี้ยราคา 899 ถูกกว่าตัว EvoBuds 3 อันนี้คือ EvoBuds Air 3 หน้าตาอย่างนี้ เป็นหูฟัง earbud ที่ไม่ได้เข้าไปจุกในหูเนี่ย ต่างกันแค่ไหน ราคาเนี่ยไม่ได้ต่าง 9 เท่าแล้วนะ ว่าเนี้ยต่างกัน6เท่า แต่มันก็ไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญที่มันสู้ไม่ได้ ที่ผมลืมบอกไปว่ามันมีสเปคคล้ายๆกันครับ นี่ EvoBuds 3 อันนี้จุก in ear อันนี้คือ EvoBuds Air ไม่มีจุก สเปคมีความใกล้กันทั้งคู่เนี่ยเชื่อม2 device พร้อมกันได้ มี preset sound 2 ที่ผมบอกไปแล้ว 7 แบบตัว Air เนี่ยมี ANC นะครับแต่ฟีเจอร์มันมีไม่เยอะเท่าไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ ANC มันมีโหมดให้เยอะกว่า อันนี้มันมีแค่ Wind Noise แล้วก็มีแค่ Adaptive ANC เฉยๆไมค์6ตัวเท่ากัน
ทดสอบเสียงหูฟังรุ่น EvoBuds Air 3 ได้ยินไหมคะ ชัดไหมเอ่ย 1 2 3 4
ใช้ Game Link นี่ได้เหมือนกัน ต้องบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยแบต 4 ชั่วโมง อันนี้แบต 6 ชั่วโมง แต่ทั้งคู่นะใช้ร่วมกับเคสก็ได้ 24 ชั่วโมง ข้อมูลมันเยอะ หา research มาก็จำไม่ได้ แต่จำให้ได้แล้วกันว่าไอ้ตัว iSUPER EvoBuds Air 3 มันเป็น Dynamic Driver 13 mm นะ อันนี้ Driver 12 mm เอ้ยเปลี่ยนแบตเปลี่ยนแบต อ่ะเปลี่ยนแบตมาแล้วนะฮะ รายการเราไปเรื่อยๆแบบนี้ พูดกัน 2 ชั่วโมงตัดเหลือ 5 นาที แล้วตัวไหนน่าซื้อกว่ากัน ถ้ามีงบไม่ถึงพัน ตัวนี้ก็น่าเล่นมาก EvoBuds Air 3 เนี่ย 899 เสียงเนี่ยสู้ AirPods 4 ไม่ได้ คุณภาพเสียงประมาณ 7.8 ได้ ถ้ายังไม่รู้ราคาอาจจะให้ประมาณ 7 ผมฟังแล้วเสียงมันไม่ดี หรือมันไม่คุ้มค่าก็จะไม่เห็นในช่องนี้เด็ดขาด ตัวนี้ก็เป็น iSUPER อีกตัวหนึ่งที่เขาว่าสเปคอัดแบบไม่กักจ่ายแค่หลักร้อยนะครับ แต่ท้าชน AirPods Pro กับ AirPods 4 ได้นี่เขาไม่ดูละแต่เหลือประมาณ 15 คนที่ดูอยู่นะ คุยเล่นๆกันเทคโนโลยีไปเร็วมากนะหูฟังผมมีเยอะมาก แต่ถ้าจะซื้อมาลองแน่นอนครับ อยากเปรียบเทียบให้ดูเพราะว่าหูฟัง 900 กว่าบาท 899 อย่างเงี้ยสมัยก่อนมันกากมากเลยนะ นี่มันเริ่มดราม่าแล้วนะ แต่เล่าให้ฟังต่อ ตอนที่ผมเริ่มทำรายการเนี่ย หูฟังจากเมืองนอกหลายแบรนด์เลยนะ ที่ไม่ได้รีวิว 3-4 พันบาท ผมบอกเชี่ย 3,000 พี่สู้เขาไม่ได้เลย ไม่เอาไม่รีวิว เพราะฉะนั้น iSUPER ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมรีวิวให้เกือบทุกตัว ถ้าราคาเท่านี้คุณภาพแบบนี้พี่รีวิวให้ด้วยราคาที่มันมีอยู่อะมันคุ้มมาก ถ้าดูถึงตรงนี้ว่าคุณสนใจอยู่นะ อยากให้รีวิวหูฟังอันไหนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปหามาให้ subscribe ให้ด้วยครับ เองนั่งอยู่นี่ใช่ปะซื้อ AirPods ให้แฟนเท่าไหร่
4,500
ไม่เอารุ่นแพงเพราะอะไร
เพราะว่าไม่ได้ใช้ ANC
แต่ตัวเนี้ย899 ANC ไม่มีย่างหูฟังอ่ะ พี่ให้เลยอ่ะ เอากล่องไปด้วยเมฆห้ามไม่ขายต่อนะ <laughs>